ประสบปัญหาก็คือในเรื่องของดอก
ครับ
นะในเรื่องของดอกที่ไม่ออกแล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องของหางแย้ร่วงนะครับแล้วก็สภาพใบที่ไม่ค่อยจะดีถูกไหมรุ่นที่เรามองมองยากมากว่าจะเอ้ยเอาเอาตรงไหนออกว่าเอาไอ้ตุ่มไหนออกวะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเอาชัวร์ที่สุดก็คือชุดมะเขือพวงใหญ่นะครับชุดมะเขือพวงใหญ่ก็ฝากไปถึง
ใช่ครับ
เอฟ ซี นะครับว่าจุดที่เราควรจะสังเกตนะครับในปริมาณน้ำที่เราให้ก็คือดอกนะครับตอบสนองกับการให้น้ำของเราตอบสนองกับปริมาณน้ำนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดี เอฟ ซี เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ในสวนของคุณสาริศนะครับโดยมี
แม็กครับ
น้องแม็ก
ครับ
นะครับคอยดูแล take care ต้นทุเรียนกลุ่มนี้อยู่มีทั้งต้นอายุมากแล้วนะครับประมาณ สามสิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีนะครับจริงหรือเปล่าจริงไหม
จริงครับ
อ่ะแปลงนี้ต้นนี้กี่ปี
ตัวนี้ก็ประมาณแปดเก้าปีครับ
แปดเก้า ปีนะครับเป็นแปลงหกไร่
ครับผม
ถูกไหมก็ เล่าความนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยแปลงนี้ได้ผลผลิตเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเยอะไหนประสบปัญหาก็คือในเรื่องของดอก
ครับ
นะในเรื่องของดอกที่ไม่ออกแล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องของหางแย้ร่วงนะครับแล้วก็สภาพใบที่ไม่ค่อยจะดี ถูกไหมตอนนี้เราเดินมาบนเส้นทางหนึ่งเส้นทางของใบดีแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เส้นทางในเรื่องของดอกดอกก็เป็นที่น่าพอใจ
ใช่ครับ
ในช่วงดอกนะอันนี้เราไม่กล่าวถึงนะจะเรื่องติดมากสักเท่าไหร่เพราะเรายังไม่ถึงตรงนั้นนะหางแย้เราก็ยังไม่มีถูกไหม
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงในช่วงดอกที่แม็กดูแลอยู่นะฮะ ภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยในในจุดที่แม็กดูแลอยู่เนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างในช่วงโอ้ยดอกมันก็เยอะแยะมากมายและประทับใจแม็กเจอปัญหาอะไรบ้าง กังวลอะไรบ้างในช่วงนี้เอางี้แล้วกัน
ดอกร่วง
หนึ่งดอกร่วงอ่ะ
อ่า สองโรค
โรคโรคที่มันเกิดก็คืออ่าไฟท็อปถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่าจะต้องไปขุดไปทำแผลโน่นนี่นั่น
ครับ
อ่าเรื่องโรคก็ว่าไปตามโรคเลยเราได้สอนให้หมดแล้วนะครับอยู่ในคลิปก็มี
ครับ ใช่ครับ
แม็กเองก็ทำเป็น
ครับ
ฝังเข็มก็ทำเป็น
ครับ
อ่าในเรื่องนี้ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่อ่ะต่อไป
ครับ เรื่องน้ำ
อ่าเรื่องน้ำน้ำก็จะมีผลกระดอก
ใช่ครับครับ
ถูกไหมแม็กก็จะงงว่าเอ๊ะช่วงนี้ดอก แบบเนี้ย มีทั้งดอกเล็กดอกน้อยมีทั้งดอกใหญ่รุ่นพี่รุ่นน้องบางต้นสามรุ่นด้วยกันจะมีปัญหาในเรื่องของการให้น้ำ
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ทำคลิปแล้วก็ได้บอกนะครับกับแม็กว่า ในเรื่องน้ำเนี่ยจะไปซีเรียสมากไม่ได้ แต่ไม่ซีเรียสเลยก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ใส่ใจก็ไม่ได้
ใช่ครับ
แต่จุดหนึ่งที่เราจะต้อง ใส่ใจเป็นที่สุดก็คือจุดที่ตอบสนองกับน้ำที่เราให้
ครับ
นั่นก็คือดอกนะ ชั่วโมงนี้นะตอนนี้เลยแม็กให้น้ำกี่นาที
หนึ่งชั่วโมงครับ หกสิบนาที
หนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีเป็นหัว สองร้อย
ครับ
ถูกปะ
ครับ ให้วันเว้นวัน
อ่าวันเว้นวันเป็นหัวสองร้อย หนึ่งชั่วโมงก็คือสองหัวก็เป็นสี่ร้อยต่อรอบวันเว้นวัน
ครับ
แต่ภาพรวมออกมาบางส่วนอาจจะมองว่าเฮ้ยน้ำน้อยไปน้ำน้อยไปแต่อย่าลืมนะว่าแปลงที่แม็กทำอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นแปลงดินร่วน
ใช่ครับ
ซับน้ำได้เยอะนะครับซับน้ำหน้าดินได้เยอะแล้ว ผลการตอบสนองของดอกที่มีผลต่ออการตอบสนองของดอกกับน้ำที่เราให้เนี่ยนะ เป็นไปในทิศทางที่ดีหนึ่งน้ำไม่เกินนะสองน้ำไม่ขาด
ครับ
ดอกนะที่มีก็โอเคหย่อนไม่ตึงเกินไปนะแล้ว ตามขั้วนะครับ ก็ยังอวบอิ่มไม่มีร่องรอยเป็นริ้วรอยเหมือน อ ผิวของ คุณทวดนะ ใช่ปะ
ครับ
<laughs> ไม่มีริ้วรอยของคนแก่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะแบบเนี้ยนะครับ เป็นปริมาณน้ำที่เหมาะสมกับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นดอกชุด มะเขือพวงเล็กนะครับมะเขือพวงกลางจนกระทั่งถึงมะเขือพวงใหญ่ข้างบนเนี่ย เป็นมะเขือพวงใหญ่จะก้าวเข้าสู่ดอกหอมนะฮะต้นนี้มีทั้งหมด สามรุ่น
ครับ
สามรุ่น ในเรื่องของการจัดการน้ำให้ให้แนวทางของแม็กเอาไว้แล้วว่า น้ำเนี่ยถ้าเกิดเราให้ ชุดใหญ่ตอบสนองดีชุดกลางตอบสนองดีชุดเล็กพัฒนาดี
ครับ
ให้ยืนสเปคนี้ไปก่อนในสวนของของที่แม็กดูแลเอง
ครับ
นะนั่นก็คือ สี่ร้อยลิตร หกสิบนาที
ครับ วันเว้นวัน
วันเว้นวันนะครับทีนี้จะก้าวเข้าสู่ช่วงมะเขือพวงใหญ่กับ ช่วง ดอกหอม
ดอก
ชั่วโมงนั้นเนี่ยนะ น้ำต้องถอยลงมานะครับ จากหนึ่งชั่วโมง วันเว้นวันให้เว้นเหมือนเดิม
ครับ
จากหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีให้เหลือสี่สิบนาที
ครับ สี่สิบ
สี่สิบนาทีทีนี้ พอดอกมันเริ่มบาน เริ่มบานเนี่ยมันจะสลัดส่วนที่กินน้ำเยอะออกไปนั่นก็คือเกสรตัวผู้กีบดอกกีบเลี้ยงสลัดออกไปเหลือเฉพาะรังไข่เหลือเฉพาะเกสรตัวเมีย
ครับ
ทีนี้ล่ะน้ำมันจะเกินหรือไม่เกินดูตรงนี้มันจะดีดออกมาแต่พอมันกางออกมาเสร็จปุ๊บอ่า
ครับ
มองได้เลยว่า เวลาหรือปริมาณน้ำที่เราให้เนี่ย เกินความจำเป็น ให้ถอยลงมาอีก ให้เหลือประมาณยี่สิบนาที นะฮะ วันเว้นวันเหมือนเดิมแล้วดูการตอบสนองผลปรากฏว่าเอ้ยมันยังกลางอยู่นะหลังจากดอกบานอาหารแย่งกลางอยู่นะหยุดน้ำไปเลย
ครับ
หยุดน้ำไปประมาณ สองถึงสาม วันให้หางแย้เริ่มเซตตัวบางทีอาจจะหยุดไปจนกระทั่งถึง ประมาณ สี่ถึงห้า วันด้วยซ้ำหางแย้ตอบสนองดีอ่าเริ่มตรงๆลงมาแล้วเริ่มไหม้ละโอเคใช้ได้ละมาสตาร์ทน้ำมาสตาร์ทน้ำที่ยี่สิบนาทีก่อนในวันนั้นนะ
ครับ ครับ
แล้วเว้นวันแล้วก็มาสตาร์ทน้ำที่ยี่สิบนาทีประมาณสี่ครั้ง
ครับ
แล้วก็ค่อยไล่น้ำขึ้นมาทีละสิบนาทีสิบนาที
ครับ
โอเคนี่คืออ่าแนวทางการปฏิบัติในสวนนี้นะ
ครับ
แต่ปัญหาที่เราพบในสวนของแม็กนะในที่แม็กอยู่เนี่ยก็คือหนึ่งการไล่แต่งดอก
ครับ
ไล่รุ่นดอกนะอย่าอย่าเรามุมกล้องดิกล้องกล้องจับอยู่ <laughs> อ่ะแอบอย่าหนีผมผมดักไว้ตรงนี้ละนะ
<chuckles>
การการแต่งดอกแม็กจะแต่งยากนิดหนึ่งเพราะมันมีหลายรุ่นถูกปะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกิ่งไหนนะกิ่งไหนที่มีรุ่นเดียวกันนะก็ให้เอารุ่นนั้นไว้ก่อนอย่างเช่นรุ่นนี้เป็นมะเขือพวง
ครับ
มะเขือพวงกลางๆนะครับก้าวเข้าสู่มะเขือพวงใหญ่ภาพรวมมันเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยก็เอาไว้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นอาเหยื่อตีนหนูอ่าอันนี้เราเราออกเลยนะครับเราออกเลยแล้วก็วางตำแหน่งมีช่องไฟตรงนี้นะตรงนี้กรุ๊ปหนึ่งตรงนี้กรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งนะอ่ามันหนาเกินไปก็เอาออกนะแล้วก็มาวางตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็มาตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่งอ่าแบบนี้นะฮะแล้วก็มาข้างบนเรียบร้อยตรงนี้มีอยู่ตรงนี้เอาออกอ่าอย่าให้หนาแน่นเกินไปส่วนปลายเอาออกให้หมดเลยอันนี้แต่งออกให้หมดเลยนะทีนี้อีกเคสหนึ่งกรณีหนึ่งนะอย่างกิ่งกิ่งแบบเนี้ยนะมันมีรุ่นน้องมันมีรุ่นน้องอยู่อ่ะกิ่งต่ำไม่ว่ากันกิ่งต่ำเนี่ยผมเอาออกอยู่แล้วนะมันโดนหัวสปริงเกอร์โอกาสติดอะน้อยนะฮะเราก็ต้องไว้ประมาณเท่าเอวเราขึ้นไปนะอย่างเงี้ยนะก็แต่งเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงผลปรากฏว่าแต่งมาถึงตรงนี้นะแม็กจะเริ่มเสียดายละเห็นไหมแม็กจะเริ่มเสียดายละนะอ่ะถ้าเป็นแบบเนี้ยแม็กจะทำยังไงในรุ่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 นเดียวกันมาไล่มามามีรุ่นพี่อยู่ตรงนี้ทำไง
ครับ รุ่นพี่อยู่นี่
อ่ามีรุ่นพี่ตรงนี้แม็กจะแต่งยังไงครับ
แต่งก็รุ่นเดียวครับ
เอารุ่นเดียวรุ่นไหนครับ
รุ่นพี่กับรุ่นน้อง รุ่นไหนเยอะกว่ากัน
อืมเอารุ่นพี่เถอะ
เอารุ่นพี่เอารุ่นพี่ดีกว่าครับ
อืม
<chuckles> รุ่นพี่เยอะกว่า
อันนี้ก็ปล่อยไว้นี่แหละค่อยมาว่ากันนะเอารุ่นพี่เถอะรุ่นพี่ติดดีกว่าเพราะว่าภาพรวมทั้งหมดคือรุ่นพี่ทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ครับ
นะแค่นี้เองนะครับในเรื่องของการแต่งดอกแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไว้แบบนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องปัญหาเพราะถ้าเกิดว่าเราให้ความสำคัญกับรุ่นรุ่นพี่ที่เป็นหางแย้ชุดน้องพัฒนาไป แล้วบานนะครับ ตรงนี้ถ้าอยู่ในช่วงที่เราจำกัดน้ำตรงนี้อาจจะติดติดไปด้วยค่อยคัดเอา
ครับ
เพราะว่าตำแหน่งมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าตรงปลายมันติดดีอยู่แล้ว ค่อยไปแบกเอาตรงนั้น
ครับ
นะอาจจะแบกได้ประมาณสักสองลูกสามลูกนะครับกิ่งเนี้ยนะสามลูก
ครับ
กิ่งนี้ก็จะได้ประมาณสักสามสามลูกนะครับก็ว่ากันไปจริงๆตรงนี้ภาพรวมเนี่ยดอกมันเกินต้นนะครับเหลือเฟืออยู่แล้วนะในจุดที่สามารถแบกได้ก็แบกเผื่อไปได้เป็นเป็นพวงไปได้กิ่งนั้นอาจจะห้าลูก กิ่งนั้นอาจจะหกลูกกิ่งนี้เอาก็ว่ากันไปเผื่อข้างล่างด้วยนะ
ครับ
แต่ปัญหาที่จะเจออยู่นะครับในส่วนนี้ก็คือเรื่องหนอนนะครับเรื่องหนอนเพราะฉะนั้นแม็กเองนะครับต้องแต่งดอกแล้วก็เช็คหนอนไปด้วย
ครับ
นะยาหนอนที่แม็กใช้จำได้ไหมตัวไหน
ยาหนอนก็มีเบอร์รี่
อาเบอร์รี่เป็นอีมาเมกติน
ครับ
บวกลูเฟนูลอน
ครับผม
อ่าตัวเดียว
ครับ
มีตัวอื่นไหม
แล้วก็โปรเวท
อ่าโปรเวทโปรเวทเป็นตัวจับใบนะครับเป็น oil ในตัวนะครับตัวนี้ก็จะมีวางอีมาเมกตินเอาไว้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยกันนะก็จะเป็นตัวเฮ้ยยังไม่บอกดีกว่า เป็น <laughs> เป็นยาความลับ <laughs> เป็นตัวดีนะครับเพราะฉะนั้นยืนอีมาเมกตินจะได้ทั้งเพลี้ยไฟแล้วก็ได้ทั้งหนอนไปด้วยนะครับแล้วมีลูเฟนูลอนด้วยคุมไข่หนอนไปด้วยนะครับในช่วงต่อไปนะครับในช่วงลูกเราจะพ่นฆ่าผีเสื้อกลางคืนด้วย
ครับ
ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังเว้นไว้ก่อน ถ้าใครเอาตัวไบเฟนทินนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ หนึ่ง ลิตรนะครับต่อน้ำพันลิตรมาพ่นดอกแดงนะครับ จะมีลักษณะแดงช้ำๆนะครับเพราะฉะนั้นเว้นไว้ก่อนเอาไปพ่นช่วงลูกไซส์ประมาณนี้นะครับให้ใช้ครึ่งลิตรถ้าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะไบเฟนทินให้ใช้ครึ่งลิตรเท่านั้นต่อน้ำพันลิตรนะครับโอเคนี่จบแต่ปัญหาใหญ่ก็รอเราอยู่นะครับซึ่งทุกคนจะได้ประสบพบเจอทุกสวนนะครับบางสวนเช็คช้าเกินไปสุดท้ายนะครับสิ่งที่เราเตรียมพร้อมเตรียมตัวมาดีก็จะไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
ดอกเต็มต้นสุดท้ายก็ต้องแต่งดอกออกทั้งต้นเหมือนกันนั่นก็คือไรแดงนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่คุมเรื่องไรแดงได้ดีมากนะครับโดยการเดินสวนของแม็กเองถูกไหม
ครับ
เดินทุกวันไหม
ทุกวันครับ
ตอนกลางวันนอน
ครับผม
<laughs> เป็นเรื่องปกตินะเป็นช่วงพักผ่อน
ครับผม
แล้วก็จะมีผู้จัดการอีกคนหนึ่ง
ครับ
ที่ช่วยนะครับแกช่วยได้เยอะไหม
ครับ ได้เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่ตอนนี้กำลังสอนเรื่องการให้น้ำกับผู้จัดการ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ให้ผู้จัดการมาสั่งเราอีกที
ครับผม
อ๋อแจ๋วมากนะครับนี่ก็เป็นแนวทางของแม็กนะครับ
ครับ
ให้ผู้ให้ผู้จัดการรู้
ครับ
อ่าให้เขาเตือนเราถูกไหมเราก็ต้องทำตามนั้น
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เราชำนาญอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ อย่าลืมสอนให้แกดูไอ้ไรแดงด้วยนะ
ครับ
อ่าเพราะเขาตื่นตื่นเช้ากว่าเราถูกปะ
ครับ
นะครับ แล้วมาสั่งเราอีกที
ครับ
มาวางแผนมาวางแผนเขาไม่ได้สั่งเราเขามาวางแผน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องบอกให้เขารู้ในเรื่องของการทำลายของไรแดง
ครับ
ถ้าเกิดมันเข้านะ ถ้าเกิดมันเข้าแล้วเราพลาดหรือเราช้าเพียงก้าวเดียวแค่สามวันเท่านั้น มันจะกินแว็กหน้าใบเสร็จแล้วไม่มีแว็กหน้าใบสุดท้ายก็จะร่วงเขียว ถ้าใบหายไป ถ้าเป็นไรแดงนะครับ ใบหายไปกิ่งก้านจะแห้ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขาเรียกว่าใบติด หรือเป็นแอนแทรคโนสที่หน้าใบ ถ้าใบสูญเสียตรงนี้จะมียอดออกมาใหม่ ถ้าเป็นโรคใบจะออกมาใหม่ แต่ถ้าเกิดเป็นไรแดงใบร่วงไปกิ่งก้านจะแห้งเพราะฉะนั้นตัวไหนที่น่ากลัวสุด
ครับ ลายแดงนะครับ
ไรแดงนะครับไรแดง
ครับ
ในกลุ่มยาไรแดงเนี่ยเราได้บอกกับแม็กเอาไว้แล้วว่าตัวที่เป็นพื้นฐานจริงๆ ก็คือตัวโพพาไกบวกกับเฮกซี่ไดอะซ็อก
ครับ
อย่างละขวด
ครับ
ถูกไหมพ่นแล้วพ่นให้สะอาด
ครับ
นะครับพ่นให้ทั่วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆ เรามียาที่ up ขึ้นมานะครับสูงขึ้นมากลุ่มที่สูงขึ้นมาก็คือตัวโทเทมนะครับใช้สารฟีนาซาควิน
ครับ
นะครับนั่นก็จัดไว้ให้แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานแม็กก็คือหนึ่งจัดการในเรื่องน้ำ
ครับ
สองในเรื่องของการแต่ง
ดอก
แต่งดอกนะ บางทีก็ต้องวัดกลิ่นกันหน่อยละ
ครับ
ใช่ไหม <laughs> มันมีหลายรุ่นไง
<laughs> ครับ
อ่าแม็กแต่งเองปะ
ยังครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งครับ
อ่า
อ่า
จังหวะจังหวะที่แม็กแต่งได้ได้ได้โอเคที่สุดสวยที่สุดเนี่ยคือมองดูตำแหน่งดอกแล้วฉันทำแล้วแบบขาดเลยเนี่ยรุ่นไหน ดอกรุ่นไหน
รุ่นนี้แหละครับ รุ่นแรกเลยครับ
รุ่น มะเขือพวงมะเขือพวงใหญ่นะ
ครับผม ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องมากแต่ถ้าเกิดว่าเรามาแต่งในจังหวะนี้นะแล้วมันจะออกมาอีก
ครับ ครับ
แล้วเป็นเป็นรุ่นที่เรามองมองยากมากว่าจะเอ้ยเอาเอาตรงไหนออกว่าเอาไอ้ตุ่มไหนออกวะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเอาชัวร์ที่สุดก็คือชุดมะเขือพวงใหญ่นะครับชุดมะเขือพวงใหญ่อ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นการทำงานในสวนของคุณสาลิตนะครับโดยนำโดยน้องแม็ก
ครับผม
นะฮะแต่ถูกขับเคลื่อนอีกทีโดยผู้จัดการนะครับซึ่งยืนถ่ายรูปอยู่นะครับถึงแม้ว่าแกจะมีความรู้เรื่องการทำสวนน้อยแต่แกเป็นคนชำนาญเก่งในเรื่องของเซลล์มาก่อนนะครับก็เอากลยุทธ์ตรงนั้นนะครับมาบริหารมาจัดการนะครับเรื่องการใช้คนที่เก่งทำงานได้ดีเหมือนน้องแม็กนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ปิดท้ายสวยนะ
ครับ
ดูดี
ครับ <chuckles>
ดูดี เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลลงตัวได้ดีมากในแปลงของคุณสาริตนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งใบทั้งดอกเนาะ
ครับ
แล้วในเรื่องของการแต่งก็โอเค ในเรื่องการจัดการน้ำก็ดีมาก ในเรื่องของยาแมลงยาหนอนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของการจัดการโรคก็ดีมากนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ทันท่วงทีของแม็กนะครับ
ครับ
ต้นไหนที่แลดูจะไม่ไหวนะครับ แม็กก็โค่นเลย
ครับผม
ครับ ต้นไหนที่พอจะเยียวยาได้นะครับ ก็ทำ
ครับ
ถูกไหมเยียวยาได้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วดูสีท่าไม่ไหวแม็กทำไงต่อ
ตัดทิ้งครับ
ตัดทิ้งครับ เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมาก
<laughs>
<laughs> จริงไหมถ้าไม่จริงก็ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้หลังจากที่เราเยียวยาแล้วไม่ไหวแม็กก็ทำการตัดต้นโน้นก็ทำการเยียวยานะครับ ฟื้นอ่ะแม็กไว้ ต้นนี้ทำการเยียวยานะครับ แม็กก็แลดูว่าเหมือนจะไม่ไหวต้องต้องตัดทิ้งนะฮะก็ทำงานอย่างได้ทันทันท่วงทีมากนะครับ
ตัดแล้วครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะในวันนี้นะครับ เข้ามาเที่ยวแปลงของพี่สาริตนะครับ ก็มาพูดคุยกับน้องแม็กนะครับ
ครับ
ในเรื่องข้อมูลนะครับของการให้น้ำนะครับ การตอบสนองในพื้นที่ว่าน้ำประมาณนี้นะครับ ในพื้นที่แบบนี้ดอกตอบสนองดีไหมนะครับ ผลปรากฏว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
เป็นตัวอย่างนะครับให้ เอฟ ซี เกษตรเปิดใจได้รู้ว่าในสภาพดินร่วนนะที่อมน้ำนะครับ อมน้ำได้ดีนะครับ แล้วแต่แต่ไม่เหมือนดินเหนียวนะ มีการระบายน้ำดีแล้ว เก็บน้ำได้ดีด้วยนะครับ ชั่วโมงนี้ หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ให้อยู่ หนึ่งชั่วโมง
ครับผม
หกสิบ นาทีนะครับ เพียงพอนะครับ แต่เพียงพอหรือไม่เพียงพอจุดไหนที่เราสังเกต สังเกตที่ดอกซึ่งแม็กก็สังเกตได้
ครับ
อย่างชำนาญอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ไม่น่าห่วงนะครับ ก็ฝากไปถึง เอฟ ซี นะครับว่าจุดที่เราควรจะสังเกตนะครับ ในปริมาณน้ำที่เราให้ก็คือดอกนะครับ ตอบสนองกับการให้น้ำของเราตอบสนองกับปริมาณน้ำนะครับ ฝากไว้นะครับ เผื่อมีคำถามนะครับ ลงมาใต้คลิปนะครับ ลงมาใต้ยูนะครับ แล้วเราจะมาตอบคำถามนั้นอีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับน้องแม็ก
ครับผม
ก็ได้จะขอขออนุญาตเลยเนาะนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ ในส่วนของคุณสาริตนำการทำงานโดยน้องแม็กนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ